ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดน่าน และเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีเถาะ พระธาตุแช่แห้ง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองน่านมานานกว่าหกร้อยปีแล้ว ตามตำนานของพระธาตุองค์นี้กล่าวว่า เมื่อครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าได้เสด็จโปรดสัตว์มาถึงภูเพียงแช่แห้ง และพบกับพระอมรราชและพระมเหสีที่มาสรงน้ำที่เดียวกันกับพระองค์สรงน้ำอยู่ พระอมรราชได้ถวายผ้าขาวให้พระพุทธเจ้าใช้สรงน้ำ แต่ผ้านั้นกลายเป็นทองคำ พระอานนท์จึงขอพระเกศาธาตุบรรจุในกระบอกไม้ซาง มอบให้พระอินทร์นำไปเก็บในอุโมงค์พร้อมผ้าทอง โดยพระอินทร์ได้ก่อพระเจดีย์สูงเจ็ดศอกไว้ด้านบน ต่อมาราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปด ร้อยเก้าสิบหก สมัยพญาการเมือง เจ้าผู้ครองนครเมืองน่าน ได้ส่งช่างไปร่วมสร้างวัดหลวงที่สุโขทัย ตามคำเชิญจากพญาโสปัตกันทิ กษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย เมื่อสร้างวัดเสร็จ พญาโสปัตกันทิได้มอบพระธาตุเจ็ดพระองค์ พระพิมพ์ทองคำยี่สิบองค์ และพระพิมพ์เงินยี่สิบองค์ ให้พญาการเมือง ซึ่งได้นำไปบรรจุไว้ที่ภูเพียง และพบเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุ และพระธาตุข้อมือข้างซ้ายของพระพุทธเจ้า พระองค์จึงสั่งทำอุโมงค์ประดิษฐานพระบรมธาตุใหม่ และก่อพระเจดีย์เป็นพระธาตุแช่แห้ง คู่เมืองน่านมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ให้ผู้คนมากราบไหว้สักการะกัน วัดพระธาตุแช่แห้ง ตั้งอยู่บ้านหนองเต่า ตำบลม่วงตีด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน มีองค์พระธาตุแช่แห้ง ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาลูกเตี้ยๆ เป็นสีทองสุกปลั่ง สามารถมองเห็นได้แต่ไกล เป็นอนุสรณ์ความรักและความสัมพันธ์ระหว่างเมืองน่านกับเมืองสุโขทัยในอดีต ตามความเชื่อเรื่องการไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของชาวล้านนา เชื่อกันว่าคนเกิดปีเถาะมีพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุแช่แห้ง ซึ่งผู้ที่เกิดปีเถาะอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต ควรหาโอกาสไปกราบนมัสการพระธาตุแช่แห้งสักครั้ง เพื่อเป็นการเสริมบุญบารมี ให้เกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิต พระธาตุแช่แห้ง องค์พระธาตุมีความสูง ห้าสิบห้าจุดห้า เมตร ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างด้านละ ยี่สิบสองจุดห้า เมตร มีสีเหลืองอร่าม เนื่องจากบุด้วยทองจังโก้ มีลักษณะเจดีย์ทรงระฆัง ส่วนฐานทำเป็นฐานกระดานสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ รองรับฐานบัวลูกแก้วย่อเกล็ด ถัดขึ้นไปเป็นฐานกระดานสี่เหลี่ยม และแปดเหลี่ยมซ้อนลดหลั่นกันสามชั้น องค์ระฆังมีขนาดเล็ก บัลลังก์ทำเป็นแท่นสี่เหลี่ยมย่อเกล็ด ฐานหน้ากระดานกลมเป็นกระดานสี่เหลี่ยมและแปดเหลี่ยม ชั้นบัวคว่ำเหนือฐานแปดเหลี่ยม ตกแต่งคล้ายกลีบบัวหรือลายใบไม้ และมีเจดีย์ขนาดเล็กอยู่สี่องค์ที่ฐาน และยังมีที่มุมอีกสี่องค์ ซึ่งเป็นลักษณะที่แปลกกว่าพระธาตุเจดีย์องค์อื่นๆ ภายในพระเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุส่วนกระดูกข้อมือซ้ายบรรจุรวมกัน สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดนั่นก็คือ พระวิหารหลวงที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ขององค์พระธาตุ เป็นวิหารขนาดใหญ่หกห้อง ห้องกลางมีขนาดสามห้อง และชั้นลดออกไปทางด้านหน้าสองห้อง และด้านหลังหนึ่งห้อง ด้านหน้าพระวิหารมีรูปปั้นสิงห์สองตัวที่งดงามยิ่ง ซึ่งสิงห์ที่อยู่หน้าทางประตูทางเข้าพระวิหารนี้ มาจากชาดกเรื่อง สิงห์คายนาง เป็นวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาที่นิยมมากเรื่องหนึ่งของล้านนา มีความหมายสื่อถึงลักษณะหรือตัวแทนขององค์พระศรีอริยเมตไตร หรือตัวแทนฝ่ายอำนาจหรือชนชั้นปกครอง และการปั้นสิงห์ไว้หน้าวัดก็มีอีกความหมายหนึ่ง จะได้เกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตร และที่หน้าบันของประตูพระวิหาร ยังมีรูปปั้นลายหน้าเกี้ยวกวัดกันแปดหัว เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะทางเมืองน่าน และยังสื่อความเชิงพระพุทธปัญญาชั้นสูง นาคแปดหัวแทนอริยมรรคแปด หมายถึงศาสนาแห่งสมณโคดม จะคงมั่นยั่งยืนแพร่ขยายไปทั่วเมืองนันทบุรีศรีนครน่าน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจภายในวัดคือ วิหารพระพุทธไสยาสน์ที่อยู่ส่วนด้านนอกกำแพงแก้วขององค์พระธาตุ ภายในมีพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่เป็นพระประธาน ประดิษฐานบนฐานชุกชี สร้างด้วยอิฐถือปูนลงรักปิดทอง และยังมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี สร้างในสมัยพญาหน่อคำเสถียรชัยสงคราม ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ให้ได้กราบไหว้ขอพร อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจภายในวัดนั่นก็คือ พญานาค เป็นพญานาคสองตัวคู่กันทอดยาว ขนาบข้าง ไปตามทางขึ้นสู่องค์พระธาตุ เหตุที่เป็นนาคก็เพราะว่า ตามคติความเชื่อของคนล้านนา พญานาคจะปกป้องรักษาพระพุทธศาสนา ถึง ห้าพัน พระวรรษา และเป็นเสมือนสะพานเชื่อมโยง ให้เวไนยสัตว์ทั้งหลาย สามารถข้ามทะเลแห่งสังสารวัฏไปยังฝั่งมหาเนรพานได้ นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆภายในวัดอีกได้แก่ พระเจ้าแสงเสือ พระเจ้าอุ่นเมือง พระเจ้าร้านทอง องค์พระธาตุตะโก้ พญานาคราช บ่อน้ำทิพย์ พระเจ้ามหาอุด พระเจ้ากาคิง และศาลเท้าขาการ เป็นต้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่